Game for your love แต่ฉันนั้น pro player baby.
ค่ะพี่จิ พลอยโอเคแล้วล่ะค่ะ
หมอว่าไงบ้างคะ
อืม หัวเข่า สะโพก แล้วก็แขนโดนกระแทก แล้วก็ข้อเท้าแพลงค่ะ
ต้องแอดมิดเลยเหรอคะ
พี่บอกหมอว่าปวดหัวนิดหน่อยนะคะ หมอก็เลยให้นอนดูอาการสักคืนหนึ่ง ปันช่วยเช็คข่าวให้พี่หน่อยได้ไหมคะ ว่าในโลกออนไลน์เขาว่ายังไงกันบ้างอะ
เขาบอกว่า ถ้าล้มยังสวยเลยค่ะ แล้วก็มีอีกอัน ข่าวเกาเหลานางเอกนางร้ายถ้าจะเป็นเรื่องจริง นี่พี่พลอยมีเรื่องอะไรกับแอนนี่เหรอคะ ปันเห็นตั้งแต่ในงานแล้วนักข่าวเขาคุยกัน
พี่ก็อยู่ของพี่เฉยๆอะแต่แอนนี่เขาไม่ชอบพี่ค่ะ
พี่พลอยจะฟ้องไหมคะ
เดี๋ยวแอนนี่ก็คงออกมาขอโทษ แล้วก็บอกว่าเป็นอุบัติเหตุไม่ได้ตั้งใจ ภาพนางเอกก็คงจะติดลบนิดหน่อย เพราะว่าคลิปกับกระแส แต่แป๊บๆเดี๋ยวก็เงียบค่ะ
แล้วพี่พลอยจะปล่อยไปแบบนี้เหรอคะ เขาทำพี่พลอยเจ็บ ถ้าเป็นอะไรมากกว่านี้ ปันจะทำยังไง
พี่ตัวเหม็นค่ะ พี่ไม่ได้ฉีดน้ำหอมอะ
พี่พลอยตัวหอมสำหรับปันเสมอค่ะ
คุณอย่าใช้อารมณ์นะ
นี่ แกจะเป็นจะตายเนี่ย ต้องให้ฉันรู้ข่าวแกผ่านสื่อเองทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ
ปลื้มนะคะ แม่ติดตามข่าวพลอยด้วย
แล้วหนูเป็นยังไงบ้าง พ่อกับแม่เห็นข่าวเนี้ยก็รีบออกมาเลย
แค่ฟกช้ำนะคะ ยังฟังแม่ด่าไหว ป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
แล้วทำไมแกไม่โทรบอกฉันว่าแกอยู่โรงพยาบาล
แม่ช่วยทำเหมือนเดิมได้ไหม เคยไม่สนใจยังไงก็ทำแบบเดิม พลอยจัดการปัญหาของตัวเองมาด้วยตัวเองตลอดอยู่แล้วอะ ครั้งนี้ก็ไม่ต้องรบกวนแม่ พลอยอยากพัก
ใหญ่พลอย
นี่
ฉัน
ขอโทษนะคะ หนูเป็นเพื่อนบ้านพี่พลอยนะคะ หนูว่าพี่พลอยต้องการพักผ่อน คุณแม่ค่อยมาใหม่วันหลังดีไหมคะ
นี่เธอไล่ฉันเหรอฮะ
หนูขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจไล่คุณแม่นะคะ แต่พี่พลอยต้องการหลับตามที่คุณหมอสั่งจริงๆ หรือคุณแม่จะนั่งรอก่อนก็ได้นะคะ
ไปเถอะคุณ
พี่สั่งห้ามเยี่ยมดีไหมคะ
ทุกคนเขาเป็นห่วงพี่พลอยนะคะ
ก็พี่อยากอยู่กับปันตามลำพังนี่คะ กอดพี่หน่อยได้ไหมคะ
ปันอยู่กับพี่พลอยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
แล้ว นี่พี่พลอยโอเคเรื่องแม่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่ชินแล้วล่ะค่ะ
นี่พลอย เย็นป่านนี้แล้วทำไมแกยังไม่กลับบ้านอีกคะนี่ถึงขั้นต้องให้ฉันมาตามแกที่นี่เลยนะ
แม่คะ หนูซ้อมดรัมเมเยอร์ค่ะ หนูได้เป็นตัวแทนโรงเรียนด้วยนะ
เอาเวลาว่างเนี่ยไปนั่งอ่านหนังสือดีกว่าไหมดีกว่านั่งทำเรื่องไร้สาระแบบเนี้ย
แม่เขาฝังใจเรื่องที่พ่อพี่ทิ้งเขาไป
และทีหลังอยากกลับบ้านเย็นอีก
เพราะงั้นในสายตาแม่
เรียนจบแล้วก็ต้องกลับบ้านเลยเข้าใจไหม
พี่เป็นจุดด่างในครอบครัวที่สมบูรณ์ของแม่
เก็บของแล้วรีบตามมาเร็ว
ที่ลบยังไง มันก็ลบไม่ออก
ไพลินขี่สกูตเตอร์ที่แกซื้อให้ แล้วล้ม หัวฟาดพื้น แกรู้ใช่ไหมว่าแกทำอะไรลงไปอ่ะ
แต่มันก็เป็นอุบัติเหตุนะคุณ
คุณก็เข้าข้างแต่ลูกอ่ะ เพราะมันเป็นคนทำอะไรไม่คิด ลูกเราถึงได้เป็นแบบนี้
และจุดด่างนั้น มันก็กลืนกินพี่ไปเรื่อยๆเหมือนมะเร็ง
น้องไพรินต้องผ่าตัดรอบสองทันทีค่ะ ไม่อย่างนั้นเธอจะเสียชีวิตค่ะ แต่ถ้าเธอผ่าตัดฟื้นขึ้นมา เธอก็จะเป็นเจ้าหญิงนิทราแทน หมอว่าพวกคุณต้องตัดสินใจแล้วค่ะ
แกรู้ใช่ไหมว่าแกทำอะไรลงไป ถ้าน้องแกเป็นอะไรไปขึ้นมานะ ฉันจะไม่มีวันให้อภัยแก ไพลิน
แล้วสองปีต่อมา หลังยื้อชีวิตเอาไว้สุดหนทาง สุดท้าย ไพลินก็เสียชีวิต
มันไม่ใช่ความผิดพี่พลอยนะคะ ทำไมเขาไม่เข้าใจ
ช่างเถอะค่ะ พี่เลิกคาดหวังเรื่องแม่ไปนานแล้ว อย่าว่าแต่ความรักเลย แค่หวังให้เขาเลิกเกลียดพี่อะ พี่ก็ไม่หวังแล้วค่ะ
พี่พลอยสมควรที่จะถูกรัก และได้รับความรักดีๆนะคะ ถ้าไม่มีใครให้ ปันจะให้พี่พลอยเองค่ะ พี่ก๊อฟหน้าไปโดนอะไรมา
ต่อยกับไอเพมา
พี่เพ ไปเจอกันได้ไง
พี่ไปห้องเก่ามันมา มันกลับมาเอาของพอดีก็เลย สั่งกันไปแบบนึง
ปันขอโทษนะที่ช่วยพี่ได้แค่เนี้ย ว่าแต่ พี่ได้เรื่องอะไรมาปะ
อืม แม่มันแค่นี้แหละ เหมือนไอ้เพมันสร้างหนี้ไปที่อเมริกาสักสองสามล้านน่ะ มันก็เลยขอเงินคน ไม่เลย เที่ยวหลอกเงินคนไปทั่วแบบนี้
แล้วตอนนี้รู้ปะว่าพี่เพทายอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อะ แล้ว เรื่องพลอยวิชานี่ ปันเอาไง
แต่ปันมั่นใจนะ ว่าพี่พลอยเขาไม่รู้เรื่องเงินพวกนี้หรอก อย่างมากเขาก็แค่ช่วยพี่เพทายหาที่ซ่อนแค่นั้นเอง
ก็นั่นแหละที่สำคัญปัน ถ้าปันสืบจากเขาอ่ะ ป่านนี้เราเจอตัวมันไปนานแล้ว
ปันขอโทษ
แล้ว ปันไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอ พ่อปันไง ท่านเป็นผบตรไม่ใช่เหรอ ท่านไม่ช่วยหน่อยเหรอ
ปันไม่อยากรบกวนพ่อ
อะไรวะปัน เรื่องมันมาถึงขนาดนี้ปันยังจะ
ใจเย็นก่อนอยู่กับลมหายใจ อยู่กับลมหายใจก๊อฟ งั้นมัน คงถึงทางตันแล้วกัน
มันไม่ใช่ว่าปันไม่แคร์นะพี่ เงินนั่นก็สำคัญกับปันเหมือนกันอะ แต่ปันทำอะไรไม่ได้จริงๆ
ปันทำได้ปันปันทำได้แค่ปันไม่ทำ เรื่องพลอยก็เรื่องนึง เรื่องคุณพ่อก็อีกเรื่อง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวจากนี้พี่ลุยเดียวเอง พี่ขอให้ปันเนี่ยมีความสุขกับคุณพลอยพิชชาของปันแล้วกันนะ
พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟ
เอาจริง ฉันยังหงุดหงิดยายแอนนี่นั่นไม่หายเลยว่ะ น่าสร้างกระแสดราม่าในโซเชียลเนาะเดี๋ยวเนี้ยเป็นกระแส มีแต่ดับค่ะ
โอ้ยอย่ามัวแต่พูด เย็นนี้กลับไปซักแอคหลุมเลยดีกว่า หรือไม่ก็โพสต์ด่าหน้าไอจีแบบทิ้งปริศนาให้หาคำตอบ รับรองคืนเดียว เดี๋ยวนักสืบโซเชียลก็เคี่ยวกันเอง
เออ
แต่มันรักเก่งมาก
โอ๊ยพวกแก
ฟังฉันก่อน
อะไรวะ
แกเห็นคนที่ขึ้นรถพยาบาลมากับพี่พลอยไหม
อืม เหมือนจะชื่อดีม
หืม
คืองี้ นางเป็นลูกสาวของป้าดวงดาวผู้จัด แล้วเดี๋ยวนี้ชีอยากจะชอบมาช่วยงานแม่ในกองถ่าย ฉันได้ยินเขาลือกันนะว่าเดี๋ยวเรื่องหน้าชีจะมาทำแบบเต็มตัวแหละเหมือน น่าจะอายุพอๆกับพี่พลอยเลยมั้ง
หืม
อืม
นี่แก ใช่เลยป้าดวงดาวเขากำลังทำละครที่พลอยเล่นอยู่จริงๆด้วย ฉันว่าเขาอาจจะแค่มาดูแลนักแสดงไหมแกถึงได้ขึ้นรถตามมาด้วยอ่ะ ทำไมหรอ แกหึงเหรอ
บ้า หึงอะไร ระดับปันแล้วไม่รู้จักคำนี้จ้า
ไม่หึงนะคะ เมื่อกี้เพื่อนกูวิ่งหัวกระเจิงเลยจ้า เฮ้ย โอ๊ย
ขอโทษนะแก ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้า
แล้วฉันได้กินไหมล่ะฉันก็มาพร้อม
ได้ไงมีเศษได้ไง
โอ้ยเกด อันนี้มันไม่อิ่ม
มีเศษฉันป้อน
สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าใครก็ต่างมีบาดแผล แม้กระทั่งคนที่เพียบพร้อมอย่างพลอยพิชชา และนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ฉันชอบเกมนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่เอาชนะใจเขา แต่ฉันอยากเอาชนะบาดแผลเหล่านั้นของเขาด้วย จริงสิ ถ้านี่เป็นเกม ก็คงจะแปลก ถ้าไม่มีสิ่งนี้
น้องคนนี้ เพื่อนพลอยเหรอคะ
มาแล้วสินะ New Player
บอกเลย ว่าถ้านี้ได้มองตาของใคร จะเหมือนสะกดให้โลกหยุดเคลื่อนไหว กี่คน ก็ต้องยอมพ่ายแพ้ทุกครั้งไป ไม่พ้นเสน่ห์ของหนูไปได้หรอก แค่เห็นสายตา ตอนพี่หันมา คนอย่างหนูทำไมต้องเสียอาการแบบนี้ ใจหนูละลายละ ทำไงพี่สอนหนูที เปิดคอร์สความรักกับพี่เลยได้ไหม ขอไปเป็นเด็กพี่ให้หนูคนนี้ได้อยู่ในใจ ใกล้ๆพี่ได้ไหม พี่จะทำอะไรกับหนูหนูก็ยอม ต่อจากนี้ไปหนูจะยอมมาเป็นเหยื่อ วันนี้ให้พี่ได้ลองมาเป็นเสือ หมดตัวและหัวใจพี่เอาไปเลย อย่าเบื่อหนูละกัน